มาโอเคคนดูครับตอนนี้ก็ผมกำลังจะนี่แปะไว้ให้ทุกคนได้ดูเลยนะผมว่าไอ้5ตัวนี้ที่คีบถือดาบแบนใน stream มันจะเป็นยังไงเมื่อมันอยู่ในทีมของคีบถือดาบทั้งหมด4ตัวนะครับผมเนาะไอ้ตัวที่5ก็คือเรียวมาคีบถือดาบไงเอาไว้ป่าเนาะแล้วก็จะมี carry off mage แล้วก็ roam ใช่ไหมล่ะก็เป็นไอ้4ตัวนี้เลยนะผมตัวที่ผมเกลียดเลยมาอยู่ในทีมปังกันเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะว่าคีบถือดาบจะประสาทแดกมากแค่ไหนก็ไปดูกันเลย Let's go โอ้ยเก็บไอเทปนี้ผมไม่อยากเอามันมาเลยโอ้ปวดหัวเปล่าๆเลยโกลเด้นเติมเกมปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า50แพ็คคูปองและเติมไวเข้าภายใน5นาทีมีทั้งเติมในเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บได้เร็วสุดๆเพียงแค่ใช้เลข Open ID ตลอด24ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายต้องโกลเด้นเติมเกมนะครับผมโอ้โหหอนอีกแล้วบรู ใครกำลังหาดีขอแนะนำแอดมินต้น TP7 มีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบและมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 200,000 คนชื่อเพจใต้คลิปครับผม
ทีมตรงข้าม ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ก็อย่ามาว่าให้กันตรงนี้ อายเขาน้อย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
สุดยอดคอนเทนต์สิ้นคิดของคลิปถือดาบเหรอวะ <laughs> โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านก่อนด้วยนะผมเดี๋ยวสู่คลิปถือดาบ channel นะครับผมมาดูกันเลยว่าไอตัวโยนทั้ง4ตัวที่คลิปถือดาบให้มาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ skin ที่โยนที่สุดสำหรับคลิปถือดาบก็เป็น skin ไอ้ลุงแก่นี้ด้วยนะผมเตอร์มันเป็น skin แห่งความพ่ายแพ้เนาะให้ทุกคนมาดูกันเลยว่าเกมนี้เราจะพ่ายแพ้หรือเปล่านะครับผมเนาะเอาโอเมนมา roam เอาทูเลนมากลางเอาสจวตมา carry แล้วก็เอลซูมา offlane อู้สยองกึ่มเลยคราวนี้ที่จริงอะผมจะเอามาให้มูลาดมา offlane นะครับผมแต่คือไอ้ มูลาดฝั่งตรงข้ามมันแบนนะครับผมเนาะนี่ไงก็โดนไปดิราชาโจ๊กเกอร์โดนราชาโจ๊กเกอร์เนี่ยตัวมันโหดนะเว้ยคนดูว่าไปนะครับผม skin sigma sigma boy ด้วยอ่ะท่า warp ดูท่า warp เนี่ยมันเหมือนแบบไอ้ skin เซฟิต Toxic Sting เลยอ่ะ <laughs> ประมาณนั้นละกันป้าโอเคก็เอ้ยผมลืมสวัสดีคนดูป้าก็สวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านก่อนด้วยนะเดี๋ยวเราสู่คิดดับ channel เนาะป้าโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มกันก่อนเลยนะครับผมจะพยายามตั้งสติก่อนเล่นละกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเกมนี้ต้องแบบเราต้องชนะให้ได้อะคือคนดูถ้าเกมเนี่ยมันแพ้ถือว่าเรารู้กันนะครับผมว่าไอ้4ตัวนี้ไม่สามารถอยู่ในทีมคีถือดาบได้แต่ถ้าเราชนะเกมเนี่ยคือฝั่งตรงข้ามคือ <laughs> เฮ้ยใจเย็นชีวิตดาบใจเย็นเราชิวๆอย่างเงี้ยใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกันนะประมาณนั้นละกันนะครับผมโอเคตอนนี้เรากำลังจะจัดการฝั่งตรงข้ามใช่ปะก็พยายามหามุมเล่นนะผมแต่อุ้ยฝั่งตรงข้ามเจ็บอยู่นะว่าไปป้องโอ้ skill ไม่โดนเลยโดนแก๊กดึงแน่คิวดาบอุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอูมาเปรี้ยวมาเอ้ยอุ้ยโอ้โหคิมิโนไอบากาสกิลสกิลฮาชิริดาชิโอ้ใจเย็นใจเย็น <laughs> ใจเย็นใจ โอเมนกูไปละ <laughs> เฮ้ยสจวตยิงปิ้วสจวตต้องยิงปิ้วสจวตต้องยิงปิ้วโอเคปิ้วไม่โดนไม่เป็นไรครับผมเอ้ยแล้วแกไออุมาเปรี้ยวมันมาคนดูเฮ้ยโทษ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 คือแบบเมื่อกี้ <laughs> ก็สาวม้าไงสาวม้าวิ่งสาวม้าวิ่งวิ่งสู้ฟัด <laughs> เกมนี้เหมือนว่าเราจะเล่นอะไรไม่ค่อยได้ฝั่งตรงข้ามได้เปรียบใน space การโซนนะทีมเราการโซนไม่ค่อยมีเยอะสักเท่าไหร่ประมาณนั้นนะครับผมเนาะยิ่งเป็นทูเลนอย่างเงี้ยเป็นตัวที่แบบเป็นตัว burst damage ที่มันโซนไม่ค่อยได้อะคนดูมันไม่ค่อยมี CC เงี้ยเดี๋ยวดูอีกทีนะผมว่าทูเลนเกมนี้จะเป็นยังไงแล้วก็เอลสูเกมนี้จะไหวหรือเปล่านะครับผมเอาเอลสูมาชนกับไฮยาเตะเหรอวะเอ้ยเอ้ยเอ้ยห้ามเกินไปหรือเปล่าน้อง <laughs> เกินไปหรือเปล่ามีเรียวมะอยู่นะครับผมใจเย็นนะ I love your mom โอเคโอ้โหชื่อโคตรเสี่ยงเลยว่ะใจเย็นนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเล่นเอ้ยอุ้ยอุ้ยคิมิโนไอบากะสกิลสกิลฮาชิริราชิ <laughs> เดี๋ยวไทยกันไทยกันไทยกันนี่ยิงยิงนี่ยิงยิงมายิงยิงมาแล้วยังไงต่อหนึ่งดึบไม่พอสองดึบใส่ปัง บึ้มสวยครับป่ะลุยลุยนะลุยลุยนะฝั่งตรงข้ามเสียไป2อ่ะเดี๋ยวไอ้ฮันยาเตะมันก็จะมาใช่ป่ะเดี๋ยวมันโดนนะอุมาเปียวโอเคอุมาเปียวอุมาเปียว <laughs> ก็นี่ไงคิมิโนไอบะประมาณนั้นนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราแบบเน้นฟาร์มไปก่อนดีกว่า <laughs> ฟาร์มไปเรื่อยๆคิวดาบเริ่มเลอะเทอะแล้วอ่ะคนดู <laughs> เดี๋ยวเราฟาร์มเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเรา gank เลนบนแล้วก็ warp ไปเลนล่างก็ได้ครับผมไหวๆกันนะชิวๆเดี๋ยวผมก็เน้นฟาร์มกันไปก่อนฮะ โอเคอยากจัดการไฮยาเตะก็เต็มที่นะผมพร้อมอยู่นะผมพร้อมอยู่นะแต่ไฮยาเตะมันก็น่าจะหลบหนีไปแล้วป่ะกลัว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 จริงกลัวจริงกลัวจริงเดี๋ยวผมก็ warp ไปล่างแล้วก็ฟาร์มไอ้หลุมเลนล่างแล้วก็เล่นเลนล่างต่อเนาะประมาณนั้น ไป ตอนนี้สกอร์3ตัวแล้วผมได้มา2ตัวทำไมตังผมตัง3เนี่ยมันเกิดอหย่างขึ้นอ่ะโอ้อย่างอ่ะโอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร แป๊บหนึ่งนะผมต้องช่วยเลนกลางหรือเลนล่างดีวะคนดู ผมไปช่วยเลนล่างดีกว่าทูเลนมาแล้วเอ้ยแต่ทูเลนโดนนะคิมิโนไอบากะสกิลสโอ้โหมา มันแปลงร่างทันคนดูทูเลนเหมือนว่าจะ burst damage ให้ละแล้วผมก็ burst ตามแต่แค่มันอมตะนะผมเนาะไม่เป็นไรชิวๆชิวๆคือดีแล้วที่ทูเลนไม่ตุยนะผมไม่มีการสูญเสียก็ถือว่าดีแล้วคนดูใจเย็นกันไปโอเคไอเรียวมา skin นี่ทำไมมันช้าจังวะเฮ้ยอันนี้ผมโทษที่ skin นะคนดูเนี่ยมันเป็นแบบมันยิกๆยังไงไม่รู้อ่ะไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมแต่ก็1ดึบไม่พอ2ดึบละกันโอเคเอลซูอยากเล่นก็จัดนะอยากเล่นก็แค่จัดไอไฮยาเตะอยู่ไหนไฮยาเตะอยู่ไหนไฮยาเตะมาปุ๊บก็โดนอ่ะถ้าไฮยาเตะมันดันทุลังกันไงก็โดนนะครับผมอุ้ยอุมาเปรี้ยวอุ้ยใจเย็นนะอุ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะป้อง กูเจ็บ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 โดนเลยอุ้ยอุ้ยไฮยาเตะไฮยาเตะโดนแล้วอุ้ยครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วถ้ามันดันทุลังกันก็โดนแค่นั้นมันดันทุลังกันก็โดน เรียบร้อย <laughs> อุ้ยดีนะที่ offlane ฝั่งตรงข้ามมันเป็นเอลซูอ่ะแกง่ายดีครับ <laughs> ก็ค่อยๆเล่นกันไปเรื่อยๆนะผมตอนนี้ตังค์ผมน่าจะนำแล้วมั้งตังค์หนึ่งเนี่ยตังค์ผม 3,400 อ่ะฝั่งตรงข้าม 2,000 ป่ายเองเด้ออุ้ยแวนว่ะไม่น่าเล่นได้แล้วป่ะเอลสูแล้วว่าเราถอยกันก่อนดีกว่านะผมไม่น่าเล่นอะไรกันได้ละตังค์ผม 3,400 ฝั่งตรงข้าม 2,200 เนี่ยตังค์ผมนำเกือบ1 item อ่ะเดี๋ยวรอเอลสูละกันนะผมโอเคได้93 บาทแล้วก็จัดการบูนก่อนเลยครับ หรือว่าทูเลนจะเอา ปิ้วโอเคสวยครับถ้าผมอะไรใจดำอำมหิตนี่ผมพันนิดไปนะ <laughs> แล้วผมใจดำอำมหิตนี่ผมพันนิดไปแล้วแต่ก็ว่าเดี๋ยวเราเน้น เล่นอะไรไปเรื่อยๆกันก่อนนะครับผมต้องเคลียร์เลนให้กับทุกๆคนเลยเหรออุ้ยแต่หมามันโป๊กสองนะใจเย็นอุ้ยแก๊กแก๊กแก๊กดูดดูดดูดอะไร <laughs> แก๊กแก๊กดูดดูดอะไรอุ้ยแต่ทีมเราอุ้ยโหดนะเว้ยว่าไปเอ้ยคิมิโนไอบากาอ้าวเรียบร้อยแล้วให้เตะอ้าวโอ้โอ้ยังอะ <laughs> โอเค <laughs> ประมาณนี้ละกันนะครับผมก็เอ้ย หรือว่า dream team ของเราตัวที่คีบถือดาบเกลียดมากที่สุดจะทำให้คีบถือดาบรักวะคนดูตะกี้โจ๊กเกอร์แบบโดดไป stun หมาอย่างเงี้ยอุ้ยโหดโหดที่จริงหมามันอาจจะแปลงร่างมาข่วนเราสองเลยก็ได้นะเว้ยคนดูเราอาจจะตุยได้นะแต่คือแบบโดนดีโดนดีโดนหมาดิป้องเนี่ย stun ด้วยอ่ะอุ้ยโหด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 ก็แจ้ไปหนึ่งทีพันนิดให้แล้วก็โอเคระวังนะชิมิโนไอบากะสกิลสกิลใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับโอเคหนึ่งดึบไม่พอสองดึบป้องโอเคได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะเฮ้ยหรือว่าจะจบเลยวะเฮ้ยเกมนี้มันจังวะอุ้ยมีเอลสูคอยแบบอะไรอะจ่าย damage ให้อย่างเงี้ยมีเอลสูคอยจ่าย damage มีทูเลนคอยแทงให้มีทูเลนเอ้ยไม่ใช่ดิทูเลนมีโอเมนมันเหมือนกันคนดูเมนเมนเลนเลนนั่นน่ะมีโอเมนคอยแทงให้มีทูเลนคอย burst ให้อย่างเงี้ยนี่ทุกคนดู dream team ของเราดู dream team ของเราแค่นั้นโอ้ dream team เราถอย <laughs> dream team แบบว่าเอ้ยคิดถือดาบผมว่าทรงเราไม่ไหวแล้วนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับที่จริงเราจบได้นะแต่ก็นั่นแหละเราก็ play safe ดีกว่านะผมอาจจะจบไม่ได้ด้วยซ้ำเรื่องของเรา low กันหมดเลยนะสงสารเพื่อนร่วมทีมสักนิดสักหน่อยนะผมคิวดาบประมาณนี้ละกันป่ะเดี๋ยวเราก็เน้นฟาร์มไปก่อนละกันนะครับผมเอา Omni Arm แล้วก็ ตี dark ตอน8นาทีแล้วก็ขึ้นกลางจบบ้านเลยก็ได้ครับเนาะประมาณนั้นแต่ก็ ไม่รู้ดีว่าเราจะต้องขึ้นบ้านยังไงอะเกมนี้ตัวขึ้นบ้านเราไม่ค่อยมีนะมีแต่ตัว poke คอยทำ damage ให้อย่างเงี้ยดูอีกทีครับว่าคีบถือดาบจะ พลาดหรือเปล่าประมาณนั้นแล้วบูผมโดนแล้ว <laughs> บูผมไปแล้วอ่ะคนดู อย่างนะ ค่อยๆเล่นนะครับตอนนี้ตังผม61ฝั่งข้ามตัง36อ่ะ <laughs> อุ้ยอร่อยอร่อยห่อมากไฮยาเตะเอายิ่งฝั่งตรงข้ามเอาไฮยาเตะมา offlane เนี่ยอร่อยสุดๆนะครับผมไม่รู้ว่าสเต็กชุดนี้จะราคาเท่าไหร่แต่ก็เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามจะมาบวกกันแล้วนะครับผมสกิลสกิลฮาชิดีดาชิโดนดีโดนดีโดนดีเอ้ยหมาใจเย็นนะผมพยายามปกป้องโจ๊กเกอร์อย่างสุดความสามารถแต่ตอนนี้มันมีแก๊กกับผมจะเล่นยังไงตัวแท้งเรามีไหมหรือเปล่าไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันแต่ก็เฮ้ยเอายังไงเอายังไงเพื่อนเราโอเคไม่น่าเล่นได้นะแต่ฝั่งตรงข้ามเสีย2เอ้ยฝั่งตรงข้ามเสีย2เราเสีย1เราเสียเพียงแค่บักโจ๊กเกอร์ตัวเดียว หรือเราจะเล่นยังไงต่อมันมีแก๊กอะคนดูมันจะคอยดึงอย่างเงี้ยหรือว่าเราจะเล่นจริงวะคนดูอุ้ยหรือว่า เราจะเล่นกันจริงๆวะอุ้ยว่าไปหรือว่าเราจะเล่นกันจริงๆอุ้ยอุ้ยแก๊กแก๊กแก๊กดึงแก๊กแก๊กดึงไม่โดนแก๊ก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  flicker เราว่าเราถอยดีกว่าไหมเดี๋ยวอูมาเปรี้ยวมาเราโดนนะอูมาเปรี้ยวมา <laughs> อูมาเปรี้ยวมาเราโดนนะสู้ไม่ได้เราสู้ไม่ได้ไม่ไหวไม่ไหวป่ะเดี๋ยวเราก็เอาบูกันก่อนเลยนะครับผมโอ้ยเดี๋ยวบูเฮ้ยบูผมหายอูยังนะอุ้ยอุ้ย ไม่เป็นไร1เดือนไม่พอ2เดือนนี่หมากลัวหมากลัวหมากลัวที่จริงมันจะโป๊กนะครับผมแต่มันแบบอะไรเห็นคีบดาบ2 2ดึบมาไงมันก็เลยกลัวนะครับผมแต่เหมือนว่าหมาจะเล่นอะไรแปลกๆนะอุ้ยพยายามจะมา solo dark ก่อนทีมของฝั่งตรงข้ามมันเคลียร์กันอยู่นะหรือว่าฝั่งตรงข้ามเป็นทีมแชทโลกวะเหมือนเขาจะไม่ค่อยสามัคคีในการเล่นกันเลยนะผมไม่ทราบเหมือนกันแต่คีบถือดาบเวลาตอนเล่นเนี่ยผมไม่ call เกมนะครับผมคุยกับคนดูอยู่เนี่ยคือแบบคนในทีมของเราอีก4คนก็ call เกมไปแต่คีบถือดาบมิได้มา call เกมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับผมเนาะอันนี้ผมก็แบบเนี่ย ทุกคนเห็นปะผมคุยคนเดียวนะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นข้อเสียของการอัดเทปเลยที่จริงอ่ะผมอยากอัดเทปแบบเขาเรียกว่าดาวสูงๆเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นแก๊กดึงแล้วแบบมันไม่ทำอะไรต่อก็เสียคุณประโยชน์ไปครับประมาณนั้นเนาะก็ที่จริงผมอยากกดเทปดาวสูงๆนะครับผมแต่คือถ้าแบบมันไม่ได้คอห้ามันจะเล่นยากนะครับผมแล้วผมก็เป็น เขาเรียกว่าสาย entertain อย่างเงี้ยผมไม่ค่อยจริงจังอะกับดาวสูงๆอะประมาณนั้นนะครับผมเนาะทุกคนดูเอามันละกันนะว่าการเล่นของคีบถือดาบจะเป็นยังไงเนาะอุ้ยหมาใจเย็นโอ้โหตอนนี้เหลืออะไรเหลือแวนเนาะแวน โอเคเราก็น่าจะจบกันแล้วป่ะ <coughs> โอ้ยคนดูผมไอนะ <coughs> เรารีบๆจบกันดีกว่านะครับผมเนาะสำหรับทีมของเราแก๊กมันแก๊กดึงอะไรไม่รู้ไม่ทราบแต่ก็ป้า แล้วก็เบิ้ลเลยอ่ะ อันนี้คือแบบผมเงินนำจริงไหมเนี่ยผมยังจัดการแวนไม่ได้เลยมันหมายความว่าเนี่ยไงวะประมาณนั้นละกันนะครับผมป้าโอเคจบละสำหรับการเล่นของคีบถือดาบนะครับผมที่มีไอ้พวกตัว4ตัวที่คีบถือดาบเกลียดที่สุดในทีมมาอยู่ในทีมเนาะก็ประมาณนี้ละกันก็ผมแบนต่อ <laughs> ถ้าใครมาเล่นใน stream ของคีบถือดาบนะครับผมเนาะทุกครั้งที่ผมกำลังจะเปิดห้องผมจะแปะกฎเอาไว้เสมอนะครับผมว่าการมาเล่นกับผมทุกคนต้องเคารพในการตัดสินใจของผมนะครับผมว่าไอตัวพวกนี้อย่างเช่นไอเนี่ยโอเมนทูเลนเอลซูหรือว่าสจวตเนี่ยผมแบนไม่ให้เล่นนะครับผมเนาะทุกคนก็แบบ ตัวอื่นมีเยอะแยะให้เล่นก็พยายามเล่นเป็นกำลังใจให้คีบถือดาบกันหน่อยนะครับผมเนาะประมาณนั้นละกันป้าก็จบละโอ้ ไม่อยากได้2ดาวเลยอ่ะมัน50ดาวแล้วที่จริงอ่ะผมจะทำเทปไอ้ ขึ้น supreme ด้วยเรียวมะอย่างเงี้ยแต่ก็50ดาวไปแล้วไม่เป็นไรครับผมก็พาวโลนินพาวอะไรไม่รู้ก็เอา supreme คอลเลอร์ไปก่อนนะครับผมป้าโอเคงั้น จบแล้วนะครับผมสำหรับเทปนี้เนาะก็ขอให้ทุกคนวิจารณญาณอย่างสนุกสนานนะผมสำหรับคลิปของคลิปถือดาบเนาะเพราะว่ามีหลายๆคลิปที่คลิปถือดาบลงไปอย่างเช่นคลิปที่มันมีทูเลนคลิปที่มันมีเอลสูสจวตมูลาดอะไรอย่างเงี้ยผมโดนด่านะครับผมเนาะก็ใจเย็นละกันก็ดูให้สนุกครับผมเนาะเล่นสนุกสนุกชิวๆกันไปประมาณนั้นนะผมป้าโอเคงั้นคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะผมคลิปหน้าจะไหมก็ฝากกดติดตามคลิปถือดาบกันด้วยนะครับผมป้างั้นคลิปนี้ก็ไม่มีละสวัสดีครับบ๊ายบาย